ฉะนั้น ใน ถ้าในกรณีนี้ถ้าเราเขียน เขียน วงจรเขาอันนี้ R R ก็แล้วกัน R แล้วก็ C ก็แล้วกัน อันนี้ L ก็แล้วกันนะฮะ แล้วก็ต่อกับแหล่งกำเนิด เอ ซี อย่างนี้ใช่ไหมครับต่อกับแหล่งกำเนิด เอ ซี อืม สองร้อยยี่สิบโวลต์ห้าสิบเฮิรตซ์ R C L ตัวนี้ก็เป็น วี อาร์ นะ ตัวนี้ก็เป็น วี ซี ตัวนี้ก็เป็น วี แอล I ไหลเข้าไปค่อยหาอะไรครับ เอาเราดูแค่นี้ R เราเท่าไหร่ R กี่โอห์มครับ R ยี่สิบโอห์มนะข้อมูลเรา L สิบเฮนรี่สิบลบหนึ่งใช่ไหม เฮนรี่ แล้ว C เท่าไหร่ ห้าสิบคูณสิบยังลบหก ฟารัดนะ เราเปลี่ยนหน่วยซะให้เรียบร้อย เขาต้องการให้หา อันแรกก็คือ ความต้านทานเชิงซ้อนหา Z เอาเขียนว่าหาตัวนี้ดีกว่า หา Z กระแสไฟฟ้าในวงจรหา I แล้วครูก็เพิ่มเติมให้หา วี อาร์ วี แอล วี ซี และก็ ไฟความต่างเฟสนะ V เรารู้ ข้อมูลที่ได้อย่างหนึ่ง V เรารู้ V วงจรเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ครับ จาก V ของวงจรเท่ากับ สองร้อยยี่สิบโวลต์และความถี่ใช่ไหมครับ ห้าสิบเฮิรตซ์คุณก็ลืมเขียนตรงนู้นไป ถูกเขียนข้อมูลไม่ครบเอาละข้อมูลเรามีแล้ว เอาหาหา Z หา impedance ความสัมพันธ์เชิงซ้อนจากอะไรครับ Z เท่ากับ square root R ยกกำลังสองบวกด้วย เอ็กซ์ แอล ลบด้วย เอ็กซ์ ซี เอา เอ็กซ์ ซี ทั้งหมดยกกำลังสอง อย่างนี้ใช่ไหมครับ ลองแทนค่าเข้าไปดูซิ อ่ะคราวนี้ปัญหาเราคือ เอ็กซ์ ซี X แอล เอ็กซ์ ซี แล้วแต่แต่แต่เราเขียนอย่างนี้ได้ใช่ไหมฮะ เราไปหา เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ ซี ก่อนไหม หาก่อนดีกว่านะเพราะว่ามันยุ่งยากเลย เอาละ การหลักๆเราอยู่ตรงนี้แหละ ปัญหาเราตรงนี้ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล เท่ากับสอง พาย เอฟ แอล ก็จะเท่ากับ สองคูณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะ คูณห้าสิบ คูณกับ สิบยกลบหนึ่ง ห้อยตรงนี้ <laughs> ปลอปลอ <laughs> มีปลอตรงนี้ ได้เท่าไหร่นี่จึบจึบ ก็ห้า ห้าสองเป็นสิบ เอ็กซ์ แอล ก็จะเท่ากับเท่าไหร่นะ สองร้อย ยี่สิบส่วนเจ็ดนะ เอาละครับโอมติดไว้งี้ก่อน อย่าเพิ่งไปหาเป็นทศนิยมนะ เอ็กซ์ ซี ล่ะครับ เอ็กซ์ ซี เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง พาย เอฟ ซี นะกลับกันนะ นั่นคือ เอ็กซ์ ซี ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็จะกับเศษหนึ่งส่วน สองคูณยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณด้วยห้าสิบคูณกับ C เราเท่าไหร่ ห้าสิบยกกำลังลบหกนะ ห้าสิบยกกำลัง อ่า อ่าก็เป็นห้า คูณสิบยกกำลังลบห้าไหม ลบสี่ได้เท่าไหร่นี่ เอ็กซ์ ซี เท่ากับเท่าไหร่เศษหนึ่งส่วนอะไร อ่าอันนี้ ยี่สิบห้ายี่สิบห้า สองห้าสิบ ลบสี่ลบสาม ห้า ก็เป็นเจ็ดส่วนเลยครับ เจ็ดส่วนสองร้อยยี่สิบไหม เนี่ย อันนี้ก็ตัดไปก็เหลือสิบยกสี่ ห้าคูณสองเป็นสิบก็เหลือสองคูณสาม โอ้ไม่ใช่เนี่ยว่ะ กลับตัวกับตัวนะเอาเขียนเขียนหนึ่งก่อน หนึ่งส่วนอะไร หนึ่งส่วนอะไรครับ สิบหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยนี่ลบสามห้า ห้าสองเป็นสิบ ห้าสองเป็นสิบสอง เท่าไหร่ เออใช่ไหมล่ะ จากเนี้ย ศูนย์นี้อันนี้เหลือสี่ละลบสี่ละ แล้วสองกับห้านี่สิบใช่ไหม ฉะนั้นมันก็จะเหลือลบสามก็เหลือแต่ห้า กับยี่สิบสองคูณกันหารด้วยเจ็ดใช่ไหม ถูกต้องไหม ช่วยคิดนะ ห้าสองเป็นสิบห้าสองเป็นสิบสอง ร้อยยี่สิบ ส่วนเจ็ดทีหนึ่งมันก็คือเจ็ดส่วนร้อยยี่สิบนะถูกต้องนะ โอม ถูกต้องเปล่าเช็คกันด้วยนะ ช่วยกันคิด เอ่อต่อไป เราก็ไปแทนค่าในสมการ ข้างบนนั่น ถูกป่ะ ถูกป่ะตัวเลขถูกป่ะ ฮะ ถูกไหม ผิดตัวเดียวผิดหมดเลยนะ ถูกไหมตัวเลขถูกไหมครับ เนี่ยถูกไหม x สี่ได้เท่านี้ใช่ป่ะ ถูกต้องนะ เอายังทำงงๆอยู่เหรอ สองยี่สิบสอง ห้าสิบ สี่ หนึ่งร้อยสิบลงลบสามเออเอ้ยมันมียกยกกำลังลบอะไรด้วยนี่ ใช่ไหมเนี่ย นั่นเห็นไหมล่ะ อืมนะคิดอย่างละเอียดละเอียดให้ดูก่อนดีกว่าว่างั้น ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ เขาก็จะเป็นอะไรเนี่ย เอ็กซ์ ซี ก็จะเท่ากับ เศษหนึ่ง ส่วน อ่านี่ห้าเหลือลบสี่เอาสองคูณห้านี่เป็นสิบตัดที่เหลือลบสามก็จะเหลือ ยี่สิบสองคูณห้าใช่ไหม ใช่ป่ะ คูณห้าคูณสิบยังลบสามใช่ไหม อ่าหารด้วยเจ็ดอีกทีหนึ่ง ถูกต้องไหมฮะ อ่ายี่สิบสองนะ ถูกต้องเอาคูณห้าด้วยสิ ใช่ป่ะ อ่าคูณห้า นั่น เอ็กซ์ ซี ก็เอาในส่วนเจ็ดด้วยอีกทีหนึ่งก็เท่ากับ เอา เอ็กซ์ ซี มาอยู่นี่เอา นี่ไม่เอา ก็เท่ากับเจ็ด ส่วน ร้อย หนึ่งหนึ่งศูนย์คูณ สิบยกกำลังลบสาม ก็ไง ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องนะ หรือหรือเราจะเอา หรือหรือเราจะเขียนเนี่ยไอ้ศูนย์ก็ นี่ก็หายกันไปนะหนึ่ง มันก็จะเป็น เจ็ดส่วนสิบเอ็ดคูณสิบยกกำลังลบสอง ใช่ไหม อ่าต้องต้องช่วยกันคิดอ่า มันก็จึงได้เป็น เจ็ดอะไรครับ เอ็กซ์ ซี จึงได้เป็น เอ็กซ์ ซี จึงเท่ากับ เจ็ด คูณสิบยกกำลังลบ สอง หารด้วยสิบเอ็ดโอเคไหมเอาติดไว้อย่างนี้ หรือจะเอาเป็นเจ็ดร้อยก็ได้นะเออเอาเป็นเจ็ดร้อยก็ได้ เพราะเดี๋ยวมันไปยกกำลังสองอ่ะ อ้าว เอ็กซ์ ซี ก็เท่ากับ เจ็ดร้อย ส่วนสิบเอ็ด โอห์ม แล้วก็เข้าแทนค่าไปแทนค่าในสมการ แทนค่า ก็ไปในสมการ Z ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ square root R เราเข้าเท่าไหร่ยี่สิบ ยี่สิบยกกำลังสอง บวกด้วย
ยี่สิบสองส่วนเจ็ด
อ่า สองร้อยสี่สิบส่วนเจ็ดใช่ไหม เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล ที่เราได้เมื่อกี้เท่าไหร่
สองร้อยยี่สิบส่วนเจ็ด
สองร้อยยี่สิบส่วนเจ็ด ลบด้วย
เจ็ดร้อยส่วน
เจ็ดร้อยส่วนสิบเอ็ด ทั้งหมดยกกำลังสอง อันนี้ลบกันได้เท่าไหร่เนี่ยในวงเล็บนี่ลบกันได้เท่าไหร่ เออเราสิบเจ็ดสิบเจ็ด
หนึ่งพันสอง
ไม่ลงตัวไม่เป็นไร
หนึ่งส่วนสามเจ็ดจุดสามสี่
มันจะได้เป็น
ไม่รู้อ่าได้หนึ่งส่วนสามเจ็ด
z เท่ากับ square root ไม่รู้ละตัวนี้คุณได้สี่ร้อยละ เออใช่ไหม คุณได้สี่ร้อยบวกกับไอ้ตัวเนี้ยเท่าไหร่ เจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดศูนย์สิบสี่สองยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ สองสองสี่ อ่ะ มันก็คือสิบเอ็ดศูนย์ เอ่อศูนย์ สอง ยี่สิบสอง สองสี่ อันนี้ส่วนเจ็ดสิบเจ็ดนะ เอาลบด้วยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า อืม เฮ้ย แล้วทำไมตัวนี้มันน้อยกว่าล่ะ ข้ามเป็นลบไม่เป็นไรยกกำลังสองยกกำลังสอง อันนี้เจ็ด เจ็ดสี่เก้า ศูนย์ศูนย์ ได้เท่ากับเอายกกำลังสองด้วย ได้เท่ากับลบเท่าไหร่ สี่ร้อย บวกกับอะไร อันนี้ได้เท่าไหร่ ลบ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเดี๋ยวยกกำลังสอง ลบสองพัน สี่ร้อยแปดสิบ หารด้วยเจ็ดสิบเจ็ด ตัดกันไม่ลงอยู่แล้วตัดลงไหมเนี่ยไม่ลง ยกกำลังสอง โอเคนะ ลองหาดูสิครับคราวนี้ เอานี้ยกกำลังสองยกกำลังสองมาแล้วก็บวกกันดูยกกำลังสองลบมันกลายเป็นบวกแล้วใช่ไหม อ่าแล้วก็บวกกันดู เครื่องคิดเลขก็มีไหมล่ะ อยู่บ้าน ก็ไม่เป็นไร ครูให้แง่คิดไปอย่างนี้ พอเราได้ Z ออกมาแล้วเขาหากระแสใช่ไหมอ้าวได้ Z ออกมา เราทราบ V หา I I เท่ากับ V ส่วน Z นะ ต่อไป เราหา I เนี่ยจะ หา I จาก I เท่ากับ V ส่วน Z Z เรารู้ V เราเท่าไหร่ สองร้อยยี่สิบ หา วี อาร์ V ฮะ ทศนิยม ก็ก็ดูว่ามันจะปัดทศนิยมได้ป่ะ คือข้ามใกล้เคียงอะค่าใกล้เคียง อ๋อจ้ะ อืม วี อาร์ ก็เท่ากับเรารู้ I แล้ว วี อาร์ ก็เท่ากับ ไอ อาร์ วี ซี ก็เท่ากับ ไอ ซี I มันเท่ากันหมดเพราะต่ออนุกรม วี แอล เท่ากับ I เอ้ย วี ซี ก็เท่ากับ ไอ เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ ซี เราหามาแล้ว วี แอล ก็เท่ากับ ไอ เอ็กซ์ แอล คราวนี้มุมต่างเฟสมุมไฟล่ะ ไฟหามันจะเท่าไหร่ หาแบบไหน เขาต่ออนุกรมกันอย่างนี้ กระแสมันเท่ากัน วี แอล ก็ดูนะฮะ ต่อไปก็คือ วี อาร์ ก็จะกับ ไอ อาร์ หาจากนี้ วี ซี ก็จะกับ I I เราหามาแล้วตรงนี้ใช่ไหม X C แล้วก็ วี แอล ก็จะกับ I เอ็กซ์ แอล เราจะหามุมไฟละ หาความต่างเฟส เราก็จะดูตรงนี้ นักเรียนครับ กระแสเท่ากันหมดใช่ไหมครับ กระแสเท่ากันเรา I ไป I มาทางนี้ I เราหามาแล้ว และด้านขึ้นไปนี่คืออะไรครับ วี แอล ลบด้วย วี ซี นี่ไฟ อันนี้คือ V ใช่ไหมฮะ V เราทราบแล้ว ฮะ อันนี้ก็ V I มาทางนี้ฉะนั้น โอ้ I มาทางนี้ ตรงนี้ก็คือ V วี อาร์ นี่ I นะครับ เพราะ วี อาร์ กับ I เนี่ยมันตามกัน เราหา V เราทราบใช่ไหมฮะ วี อาร์ เราหาเมื่อกี้แล้วเราอาจจะใช้ตรงนี้เลย cos phi เท่ากับ วี อาร์ ส่วน V ก็ได้ V คือสองร้อยยี่สิบ วี อาร์ เราก็หามาเมื่อกี้ ไปหามา ประเด็นเราก็คือต้องหากระแสให้ได้หาความต้านทานเชิงซ้อนหากระแสออกมา เพื่อหากระแส แค่นั้นจบ ไม่มีปัญหา คราวนี้ไอ้ cos phi เนี่ยมันอาจจะไม่เป็นตัวเลขที่ลงตัวนักเรียนก็ไปเปิดตารางค่า มีไหมนักเรียนในใน หนังสือนักเรียนมีไหมที่ว่ามีตารางค่าเทียบ ค่ามุม มีไหม วิชาตรีโกณน่ะ มันต้องเปิดตารางค่าด้วยแหละ มีป่ะ อยู่ในห้อง ถ้าเราต้องเปิดค่านั้นดูถ้าไม่ลงตัวก็ต้องเปิดค่านั้น อ้าว ครูมีฮะ แต่ไม่ให้ดูเพราะไม่ได้เอามา มาต่อไปเลยครับวันนี้เราจะมาขึ้นตรงนี้ครับ ถ้าเกิดอุปกรณ์สามตัวต่อกันแบบ